ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะ มาให้รู้จัก ประโยชน์ของแฝกสักหน่อยครับ อันนี้ พอก็ ทำฝายทำ สระเนาะ บึงใหม่ๆปุ๊บ เขาก็จะทำ slope เป็นแบบ slab ลงไปเนาะ75 45 องศาเนาะตอนนี้ เขาก็ กรณีนี้แบบนี้เขาก็ ปลูกแฝกนะครับไว้ชายฝั่งเขาก็ปลูกอันนี้กรณีเนี่ยด้านบนนะครับ เพื่อป้องกันการพังทลาย เรามาดูว่าจริงไหมนะครับ ลองดูนะครับเนี่ย ตรงนี้บริเวณปลูกแฝก ก็จะยึด แฝกนี่รากยาวเป็นเมตรนะครับ เมตรกว่าๆ2 เมตรก็มี นะครับ อันนี้ก็รากจะดึงไปสังเกตดูในตรงนี้มันจะไม่พัง ข้างๆนี่จะพังลงมานะระหว่างนี้จะพังลงมานะครับ นี่ครับ สังเกตดูมันก็จะ ยึดดินแน่น นะครับยึดดินแน่น ตรงนี้ก็ สังเกตตรงนี้ไม่มีต้นแฝก เขาคงปลูกนะฮะแต่คงตาย <laughs> จะตรงไหนที่เป็นแฝกตรงนั้นก็จะเป็น มันก็จะเกาะดินไม่ไหลนะครับ ถ้าไม่มีก็ไหลลงไปนะครับ แต่ว่าเวลาปลูกใหม่ๆเลยบางทีเขาก็เซตตรงนาแล้งเนาะเขาก็ปลูกหญ้า นาแล้งนั่นแหละเพราะน้ำมีบ้างไม่มีบ้าง ก็ต้องลดที่อยู่ก็อาจจังหวะฝนมาพอดีเราอาจจะตายส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ ประโยชน์ของแฝกถามว่าใช้ได้จริงไหมในการป้องกันการพังทลายของดิน ใช้ได้จริงนะครับ สังเกตดูนะอันนี้คือ ของแท้เลยนะครับ ก็มารีวิวดู นะครับ ตรงนี้ไม่มีก็ มันก็จะพังไปยาว นะครับสังเกตดูนะครับ เพราะนั้นก็แฝกมีประโยชน์ มีไหมมีมาก มันก็ต้องการก็ เนี่ยครับเพื่อนหมูก็จะเหลืออยู่ไม่กี่หลุมไม่กี่ต้นครับ ครับอันนี้บึงสระ สวนผักนะครับ มาสังเกตดูกันนะครับ ประโยชน์มีหลายนะครับ แต่ก็ต้องแรกๆก็ต้องมันรดน้ำรดทายมันตั้งหน่อย นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ